สวัสดีครับ พบกับผมนายกิตครับ วันนี้นะครับเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการปลดล็อกนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ที่ทำเนี่ยเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาขอ ขอให้ทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เนื่องจากว่าต้องสะสมทุนทรัพย์นะครับในการซื้ออุปกรณ์นะครับ หรือว่า เครื่องมือนะครับมาใช้ในการถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีความประสงค์นะครับ อยากสนับสนุนช่องนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ จะเป็นส่งอุปกรณ์มาให้ก็ดีเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นช่วยสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยนะครับ ก็สามารถโอนเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางที่ผมเปิดให้สนับสนุนนะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับห้าบาทสิบบาทนี่ผมรับหมดนะ เนื่องจากว่าเอามาสะสมเพื่อซื้ออุปกรณ์เนี่ยให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับผม รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับศึกษาแล้วก็ถ่ายทอดให้แบ่งปันความรู้ให้แก่กันนะครับผม แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับเป็นตำราออนไลน์นะครับให้ คนรุ่นหลังนะครับที่เขาสนใจ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกุญแจนะครับ ซึ่งเป็นอาอาจจะไม่ใช่ ความรู้ที่ขั้น advance นะครับ แต่เป็น basic ที่ ใช้ประกอบอาชีพได้ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับตัวเองและก็เพื่อนๆที่อยู่ด้วยนะครับ เพื่อ ให้ชีวิตประจำวันเนี่ยได้ flow ไปอย่างทำ ไม่ติดขัดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะนำเสนอแบบไหนบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าจะเปิดก็มีแค่เปิด ตัว เขาเรียกว่าเบาะนะครับ ตัวเบาะ อาจจะเป็นกรณีที่ เพื่อนๆนะครับ เปิดเบาะแล้วเผลอดึงกุญแจออกแล้วไปวางไว้ในในใต้เบาะนะครับ แล้วก็ อาจจะปิดฝาเผลอปิดฝาแล้วก็กุญแจอยู่ข้างในนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็จะ ทำการปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างเคสนะครับ ว่าถ้าจะทำการปลดล็อกจักรยานยนต์ก็เป็นเหตุไหนบ้างนะครับ แต่ส่วน ในเรื่องของการ ปลดล็อกเพื่อทำการสตาร์ทรถหรือจุดระเบิดเนี่ย จริงๆมันทำได้ครับ แต่ว่า เขาไม่นิยมกันนะครับ เนื่องจากว่า ในเมื่อกรณีกุญแจหายก็ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดคือทำกุญแจขึ้นมาใหม่นะครับ ช่างกุญแจเขาก็จะทำการวัดฟันนะครับ วัดระดับฟันของแต่ละฟันว่าตำแหน่งสูงต่ำแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทำการเอากุญแจเปล่านะครับ มาวัดระยะนะครับ ว่าตำแหน่งฟันแต่ละฟันเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนมีกี่ฟัน แล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับในการตัดกุญแจ นะอ่ะอันนี้ใน โอกาสถัดไปนะครับ ถ้าผมพร้อมนะครับ ในเรื่องของปัจจัยและอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าวิธีการวัดฟัน กุญแจแล้วก็ตัดกุญแจทำยังไงนะครับอ่ะส่วนของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า อ่า เขาปลดล็อกกันยังไงนะ จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ย กุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ คล้ายๆกับกุญแจบ้านเลยนะครับ ที่เราได้ดูรับชมแล้วก็ฝึกกันมาเรื่อยๆนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมมาเริ่มที่ตัว อ่าอันนี้เป็นกุญแจที่ไว้สำหรับ เปิดเบาะอะไรล็อกเบาะเปิดเบาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน กุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้ กุญแจที่ผมสั่งมาเนี่ยมันเป็นกุญแจก๊อปนะครับ เป็นไม่ใช่อ่าของแท้นะ แต่ว่าสามารถเอามาศึกษาได้นะครับผม โอเค อ่ะ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ดูตำแหน่งนะครับนี่มันตั้งอย่างนี้นะรูแล้วก็ตัวล็อกอยู่ตรงนี้ หมุน ฟึบ ในตำแหน่งที่หมุนสุดเนี่ยมันจะมาถึงตรง เส้นนี้เห็นไหมครับ โอเค นะ อ่ะดึงออก อุปกรณ์ในการจริงๆแล้วอุปกรณ์ในการใช้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่ากล้องส่องนะครับ เป็นกล้องเขี่ยหรือกล้องวัดฟันตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้ามีก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าในตัวกล้องเขี่ยเนี่ยมันจะจำเป็นในตอนใช้ในการวัดฟันวัดระดับฟันนะ อ่ะอย่างที่บอกวันนี้เรามาแนะนำวิธีการปลดล็อก ก็เอาแค่ปลดล็อกไปก่อน โอเค แต่หน้างานมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะมี จะมีคลิปที่ทำ ในหน้างานนะครับในกรณีที่เป็นอยู่ที่รถจริงๆให้ดูด้วยนะ อยู่ท้ายคลิปนะ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชนิดนึงนะให้ดู โอเค ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีฟันอยู่ด้านในนะ เราก็ตามเดิมครับใครถนัดเช็คพินก็เช็ค ใครใครไม่เช็คก็ไม่เป็นไร เราก็ไล่เข้าไปทีละพินนะ โอเค ถ้าลองเช็คดูก็ลองเช็คดูได้ครับว่ามีกี่พินนะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมมันดีดพร้อมกันนะ เมื่อกี้นี่เร็วหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอเค ตรงนี้มีแค่สาม pin นะครับ อ่า มันกุญแจล็อกเบาะมันจะมันจะมี pin ไม่เยอะนะครับ อ่า สาม pin ที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็น pin ด้านในสุดนะครับ นับมาสามอันนะครับ หรือบางเจ้าก็อาจจะทำเป็น อ่า pin ที่เป็น pin ตรงกลางอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ อันนี้ผม ไม่ไม่ไม่ confirm ข้อมูลนะ แต่ว่าเวลาที่จะทำเนี่ยก็จะดูที่หน้างานเอานะครับ แล้วว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนโดยการอ่านฟันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปลดล็อกยากง่ายไหม ใช้เทคนิค ที่เราเรียนมาเลยนะครับ ในกุญแจใน part ของกุญแจบ้านนะ กุญแจ padlock ต่างๆ หรือกุญแจลูกบิดใช้เหมือนกันนะครับ กุญแจ wafer lock เนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะครับ ฟันที่หนึ่ง ฟันที่สอง ฟันที่สาม โอเคได้แล้วนะครับเนี่ยง่ายมากนะครับ เพราะมันมีแค่สามฟันเอง อ่ะพอเราหมุนสุด turn สุดเนี่ยมันได้ยินเสียงคลิกใช่ไหมเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้มันจะตกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่นที่มันมีการ ล็อกล็อกแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเขี่ยกลับนะครับ ถ้าเราไม่เขี่ยกลับ กุญแจที่เรามีนะครับ มันจะ มันเปิดรถได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะพอเราหยิบกุญแจออกมาจากฝาเบาะที่เราติดอยู่เนี่ยออกมาแล้วเรามาใช้งานเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะไม่ได้ ใส่ไม่ได้ เราต้องทำการเขี่ยกลับที่เดิมก่อนนะครับ ต้องอย่าลืมนะ โอเค การเขี่ยกลับที่เดิมก็ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้มั่นคงนิดนึงนะครับ ในความเป็นจริงแล้วมันจะต้องติดอยู่ที่ตัวรถนะ ก็เอาไปสะกิดหาฟันตรึงนะครับ อ่าหนึ่ง สอง หลุดแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมก็เด้งกลับที่เดิมเรียบร้อย โอเค อันนี้เป็นกรณีของอ่า เบ้าที่ใช้สำหรับล็อก เบาะรถนะครับผม โอเค ทีนี้อ่าอันนี้เสริมให้นะครับ กรณีที่เป็นตัวนี้ แต่จะบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเขาไม่นิยมทำกันนะ อ่าเพราะว่ากุญแจบางรุ่นนะครับ อ่า ในกรณีที่เรา turn ได้ก็จริงนะครับ แต่มันจะสตาร์ทไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอจัด ในกรณีที่มัน turn ได้ก็จริง แต่ว่า กุญแจเนี่ย มันหมุนไปได้จังหวะได้แต่ว่ามันสตาร์ทไม่ได้ก็อาจจะมีนะครับ เนื่องจากว่า ในบางรุ่นน่ะมันจะมีฟันจุดสตาร์ทนะครับ อยู่ที่กุญแจ เพราะว่ามันจะอาจฟันนั้นน่ะถ้าเราไม่กดค้างไว้ มันจะไม่จุดระเบิดนะครับ อันนี้ข้อมูลนี้ก็ ไม่ชัวร์นะครับ อาจจะเป็นที่บางรุ่นนะครับผมก็บอกไว้ก่อน อันนี้จะเป็นการปลดล็อกเพื่อโชว์เฉยๆนะครับ ว่ามันสามารถปลดล็อกได้ทำได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ที่หน้างานจริงๆเนี่ยมันจะยากนิดนึงเนื่องจากว่ามันจะมีอุปกรณ์นะครับ ที่ครอบแบบนี้อยู่นะ เราจะใส่อุปกรณ์เข้าไป คล้องค่อนข้างจะยากนะครับ อาจจะต้องปรับแต่งเอาอ่ะมาดูนะครับว่าตอนนี้กุญแจนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งล็อกนะครับ ดูนะล็อกตัวนี้มันจะโผล่ออกมา เราจะต้องทำการเขี่ยไปที่ตำแหน่ง unlock ก่อนนะครับหมายถึงตรงนี้นะให้ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะยุบเข้าไปนะครับแล้วค่อยเขี่ยอีกรอบนึงเพื่อมาในจุดทำการ push start ได้นะครับผม โอเค ตรงนี้นะครับ มันจะ turn ธรรมดาไม่ได้มันจะต้องมีการกดด้วยนะครับมันถึงจะหมุนได้นะครับ push เข้าไปก่อนเลยได้นะครับ กด push เข้าไปก่อนนะ แล้วทำการเขี่ยนะครับ ไม่ไม่แน่ใจอาจจะมองไม่เห็นนะผมก็ไม่ถนัดเหมือนกัน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสอง สาม เอาใหม่นะ ชิบไม่ค่อยถนัดนะครับ กลัวเพื่อนๆไม่เห็นด้วย อ่ะโอเค จังหวะนี้ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ยัง ติดอยู่อีกพินสองพินนะ อืม เดี๋ยวนะครับ มองไม่เห็นเลย พอทำหลังกล้องนะครับมันจะยากนิดหนึ่งครับ อ่ะได้แล้ว โอเค เห็นไหมครับนี่ขนาดกุญแจกรอบนะครับยังค่อนข้างจะยากนะ อ่ะ อ่ะพอมาถึงตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือปลดล็อกแล้วล็อกคอยุบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ มาตำแหน่ง อ่าอันนี้จะหมุนยังหมุนไม่ได้นะครับ มาตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับถึงจะทำการ สตาร์ทหรือจุดระเบิดได้นะ โอเค มองเห็นไหมเอ่ย ต่อเลย หนึ่ง สองเดี๋ยวนะ เทนชั่นยังไม่ตรึงนะครับโอเคตึงแล้ว หนึ่ง สอง สามโอเคได้ละอ่าอันนี้ง่ายหน่อยนะมาถึงจังหวะนี้เห็นไหมครับพอมัน มาถึงจังหวะนี้แล้วเนี่ยมันถึงจะ ทำการสตาร์ทได้นะครับผม โอเค ก็อย่างที่บอกนะ ไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ช่างกุญแจเนี่ยเขาจะทำการ วัดฟันนะครับแล้วก็ตัดกุญแจใหม่ให้นะครับก็เดี๋ยวใน part ต่อไปอย่างที่บอกนะครับถ้าสะสมปัจจัยได้สะสมอุปกรณ์ได้ก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่า เขาวัดระดับฟันกันยังไงแล้วก็ตัดฟันกันยังไงนะครับผมเพื่อทำกุญแจดอกใหม่ เดี๋ยว อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมวิธีการปลดล็อก ที่ กุญแจเบาะนะครับเบาะรถที่รถจริงๆนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกุญแจจริงนะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะ จากที่ผมทำให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับ ตอนเปิดคลิปก็คือเป็นกุญแจที่เป็นกุญแจ กุญแจจีนนะครับ เป็น Honda เหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นมันไม่ใช่กุญแจแท้นะแต่ว่าหามาเพื่อเอามา สาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการ มันสามารถปลดล็อกได้ไหมนะครับแล้วก็ทำยังไงนะ อ่าส่วนตัวของจริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น Honda อ่าโอ้ยมีแมงมุมด้วยนะ อ่าตัวนี้จะเป็น Honda อ่า Zoomer X นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเบ้ากุญแจนะ อ่า Zoomer X นี่ก็จะน่าจะมีประมาณสัก หกหรือเจ็ดฟันผมยังไม่ได้วัดนะครับเนี่ย ทำคลิปสดๆร้อนๆเลย ก็อ่ะมาดูกันเขาจะมีเบ้าที่หนึ่งก็คือตรงสวิตช์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเบ้าที่สองนะครับ อ่าเบ้าที่สองจะอยู่ตรงเป็น ที่เปิด ฝาครอบเบาะนะครับเป็นเปิดเบาะนั่นเอง อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ เมื่อสักครู่เมื่อตอนต้นคลิปนะครับเราได้ทำการ เปิด ทั้ง ตัวเปิดเบาะนะครับกับตัวสวิตช์ให้ดูแล้วนะครับว่ามันสามารถเปิดได้นะแต่ในความเป็นจริงนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเขาจะไม่ทำการเปิดกันนะครับที่สวิตช์เขาจะทำการทำกุญแจให้ใหม่สำหรับช่างกุญแจนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิต ของจริงให้ดูก่อนนะครับว่าเปิดเนี่ยมันยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับในการเปิดของจริงนะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผมไล่เช็คพินก่อนนะครับว่า มันมีกี่พินนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเคตรงนี้มีห้าพินนะครับเราจะทำการปลดล็อกห้าพินนะ ห้าฟันบางคนจะเรียกฟันบางคนจะเรียกพินแล้วแต่นะครับ โอเค ฟันที่ หนึ่ง สอง คลิกนะครับ สาม โอเคเจอแล้วนะครับแค่สามฟันก็ โอเค เปิดแล้วนะครับผม โอเค ได้แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสำหรับวิธีการปลดล็อกกุญแจนะครับผม อย่างผม เท่าที่ผมทำคลิปมานะครับเพราะผมก็จะเน้นเป็นสายปลดล็อกนะครับ ก็จะไปปลดล็อกให้ลูกค้าในกรณีของรถเนี่ย อันนี้ผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะ แต่ในกรณีของรถเนี่ยเราจะไม่ปลดล็อกแบบนี้กันนะครับ เราจะไม่ปลดล็อกที่สวิตช์แต่เราจะทำการ ทำกุญแจให้ลูกค้าใหม่นะครับ ซึ่งในการทำกุญแจเนี่ย ในการทำกุญแจนะครับ ทำที่เบ้าก็ได้ หรือทำที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ การวัดฟันวัดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ จะได้ เขี้ยวบางส่วน ส่วนเขี้ยวอีกบางส่วนก็ต้องไปดูที่เบ้านะครับ จริงๆก็ทำทั้งสองที่นะครับ ส่วนในกรณีของการวัดฟันตัดฟันเนี่ย จะเป็น อี พี ต่อไปแล้วกันครับ แล้วก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการปลดล็อกนะก็ได้รับชมไปแล้วนะครับ ทั้งตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ตอนท้ายนะครับที่มีการปลดล็อก ฝา เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝาครอบเบาะหรือเบาะอะไรประมาณนี้แหละครับ กุญแจที่อยู่ติดเบาะนะครับ เป็นเปิดเปิดเบาะรถนะครับ ก็ประมาณนี้ วิธีการก็ใช้อุปกรณ์ก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์เซตสิบห้าชิ้นอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวนี้ เทนชั่น ตัวนี้เพิ่ม หรือจริงๆแล้วแค่กุญแจเบาะเนี่ย มันตัว เทนชั่น ที่อยู่ในเซตสิบห้าชิ้นเนี่ยก็ก็เอาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่จะประกอบอาชีพเป็นช่างกุญแจเนี่ยก็ควรจะมีตัวนี้เสริมนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ก็ยังจะใช้ได้ในกรณีของการเปิดรถยนต์นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวในเรื่องของกุญแจรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ก็จะมีใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ก็สลับกับกุญแจบ้านบางรุ่นด้วยนะครับ ก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ เพื่อนๆที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม ส่วนท่านไหนที่กดติดตามแล้วนะครับ อย่าเผลอไปกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการ unfollow นะครับ หรือไม่ติดตาม แล้วเดี๋ยวพอพี่ที่นายกิจอัพคลิปเข้าไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่เห็นนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็นายกิจขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ